ค่ะ อันนี้นะคะเป็นกล่องรับเอกสารนะคะ รับส่งเอกสารอัตโนมัตินะคะ โดยวิธีการก็คือเราจะมีต้นทางนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ แต่ขอเลื่อนไปนิดนึง นะคะ อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะรับส่งเอกสารโดยการให้กล่องเลื่อนไปนะคะ โดยให้มัน เจอแสงสีขาว เพื่อที่จะ รอรับเอกสารประมาณ แปด วินะคะ โดยแสดงตัวเลขที่จอนะคะ เสร็จแล้วพอครบ แปด วิปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรับเอกสาร มาที่ต้นทางนะคะ ระหว่างช่วงนี้ที่รอก็คือเอาเอกสารลง แล้วก็เมื่อลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะ ทำเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับในสำนักงานที่ต้องรับส่งเอกสารที่เราไม่มีพนักงานเยอะแยะนะคะ อาจจะเพิ่มโมเดล อันนี้เป็นแค่โมเดลนะคะ แต่ถ้าเป็นจริงๆแล้วเราอาจจะเพิ่มจุดรับส่งมากกว่านี้ เพราะว่าเรามีหลายฝ่าย นะคะ ก็ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ค่ะ
ครับ